สองคนนี้สมรู้ร่วมคิดกันในการที่จะจับเสี่ย
ครับ
แต่เสี่ยบอกว่าในวันนั้นน่ะ พอบอกส้มเสร็จว่าเสี่ยรู้ทุกอย่างหมดแล้วส้มก็อยู่ในอาการแบบเสียสติอะค่ะทั้งกระวนกระวายทั้งร้องไห้ทั้งแบบกรีดร้อง แต่เสี่ยก็บอกส้มเลยว่าส้ม จะหยุดไหม คือถ้าส้มหยุดตอนเนี้ย เสี่ยจะดูแลส้มเหมือนเดิม
อืม
เพราะเสี่ยรักส้ม
ครับ
เราจะรักกันต่อไปดูแลกันต่อไป แต่หลังจากนั้นนะคะ โชคอะไม่มาทำงาน
หายไปเลย
ค่ะหลังจากนั้นไม่นาน คนขับรถคนใหม่ก็โทรหาเสี่ย แล้วก็บอกว่าคุณส้มอะ เข้าไป เสริมสวย แล้วเข้าไปปกติเนี่ยจะเสริมสวยอยู่ที่ร้านนี้ประมาณ3ชั่วโมง แต่ตอนนี้ผ่านไป5ชั่วโมงแล้ว
อืม
ผมก็เลยเดินไปดูที่ร้านปรากฏว่า เขาบอกว่าคุณส้มออกไปนานแล้วออกไปเป็นชั่วโมงแล้ว
อืม
โทรหาเสี่ยเลยค่ะว่าเสี่ยครับจะทำยังไงดีคุณส้มหายตัวไป ในขณะที่เสี่ยกำลังคิดค่ะก็มีสายโทรศัพท์เข้ามา ถามว่า เป็นอะไรกับ คุณที่ชื่อนี้ ก็คือชื่อของส้มค่ะ เสี่ยบอกว่าเป็นสามี ในที่สุดเราก็เลยได้รู้ว่าที่ส้มหายไปค่ะ เพราะว่าโชคเนี่ยมาดักรอ
อืม
คือเป็นการไปโดยสมยอมไปด้วยกันหรือลากกันไปบังคับกันไปไม่มีใครรู้ค่ะ แต่ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือ รถที่ทั้งคู่อ่ะขับไปอ่ะ
อืม
มันชนประสานงากับรถบรรทุก ซึ่งคนที่อยู่ข้างทางเขาก็ให้การกับตำรวจสภาพมันคือฝั่งคนนั่งอ่ะ
ครับ
คือไม่ได้เห็นใคร คือคิดว่าส้มอ่ะน่าจะแบบเสียตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็คือไม่เห็นขยับแต่ฝั่งคนขับอ่ะเห็นเลยว่า มีผู้ชายที่เขากำลังแบบเหมือนพยายามที่จะออกจากรถอะค่ะแต่ตอนที่คนกำลังโทรไปแบบเหมือนแจ้งความ
อื ม
คือรถมันเกิดระเบิดขึ้นก่อน สรุปก็คือช่วยไม่ทันค่ะ หมอบอกว่าส้มเนี่ยก็คือเสียชีวิตคาที่ไปตั้งแต่แรก
อืม
ส่วนโชคเนี่ยเสียชีวิตจากไฟไหม้ก็คือโดนไฟคลอก
เฮ้ยแต่วันที่เจอเสี่ย มิ้มเห็น
ส้มอยู่ตรงนั้น
ใช่
ใช่ค่ะ